Navigator ไปกับ JAM
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการไดมอนด์ สูท รีสอร์ต พัทยา คอนโดหรูหราในสไตล์รีสอร์ท ตกแต่งภายในด้วยสไตล์โมเดิร์นใจกลางเมืองพัทยา ตอบสนองกับไลฟ์สไตล์ของคนเมือง พร้อมทั้ง location ที่ถือว่าดีที่สุดที่คุณควรจับจอง ขนาดพื้นที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ตารางเมตร สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการไดมอนด์ สูท รีสอร์ท คอนโดมิเนียม โดยเริ่มต้นจากเซ็นทรัลพัทยา ขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนเลียบชายหาดประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพัทยาใต้ ขับตรงไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพัทยาสายสอง ขับตรงไปอีก หกร้อยห้าสิบ เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนทัพพระยา ขับตรงไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยทัพพระยา สิบห้า ขับตรงไปอีก สองร้อยหกสิบ เมตร จากนั้นเลี้ยวซ้าย ขับตามทางไปเรื่อยๆ โครงการจะอยู่ด้านขวามือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.